เอ
มากันเข้ามาก่อนเดี๋ยวตอนเขายังไม่สวัสดี
สวัสดีแล้วมั้ง
ยังไม่ได้
สวัสดี เออเออยังมาเลย พบกับ สังเวียนไมน์คราฟอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา การจะมาร่วมมือกับออกัส เพื่อสู้กับ skeleton โอ้ยค้าง
อีกอันหนึ่งอันหนึ่งอัน
เอา
ออกใกล้อยากเล่นเกมนี่
ออกมาเลยนะ
เออ เดี๋ยวเสกก่อน
เฮ้ย มันยิงมันยิง
สามตัวพอสามตัวพอสามตัวพอค้างเลยค้างเลย สามตัวสามตัวสามตัว
เฮ้ย
สามสองหนึ่งเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
โอ้
ออกใกล้อยากเล่น
ฆ่ามัน ฆ่าสเตล ฆ่าสเกลเลยฆ่าสเกล
เรากำลังฆ่าอยู่ฆ่ามันอยู่นี่ไง
สเกล
หมดยังหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
แค่นี้แหละ
รอบที่หนึ่งอยู่นะ
กากจัง กากจัง
กลับไปเข้าไปเข้าไป
เฮ้ยกินเนื้อก่อนเฮ้ย
โอ้ดีจังเลยเลือดไม่ลด
เข้าไปเข้าไปเข้าไป รอบที่สองแป๊บ
เฮ้ย เฮ้ยเราเฮ้ยเรามีธนูกับกระดูกอะเอาไหม เก็บไว้ในกล่องดีกว่า
แต่ ในคลิปเนี่ย
เอาเฮ้ย
แล้วก็จะทำกัน
แต่นะ เฮ้ยเป็นไรเนี่ย
โอ้เรามีธนูกับตะลูกกระดูสอง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกมานะ
เออรู้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยมัน เฮ้ยเป็นไรเนี่ย
เออไม่ต้องเก็บไว้งั้นแหละ
ที่ด้วยฉันถูกขังที่ด้วย
อืมไปนะเนี่ย
โอ้แต่ได้ไม่ยัง
ออกก็ไม่ได้เล่น
เรา ไม่ชอบใจเลย
ออกก็ไม่ได้เล่นนี่
ไม่ ออกได้ยังเนี่ย
ไม่ได้เล่นนะครับ
ดูดูแสงดิ
โทรศัพท์มาม่าไม่มี อ้าวใครปิดอ่ะ
T I T O E
T A T L E
อ๋อ
โอ๊ย อย่าเพิ่งต้องต้องร้อยต้องรอเสกเสกเสร็จก่อน
แล้วกันก็ มาอะไร
เฮ้ยอย่าทุบ
ยังไม่ได้ทุบเลย
เขาโอโอเคยัง
โอเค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 
เราถือดับ
สามสองหนึ่งเริ่มเลยเริ่มเลย
ไปดิ
เฮ้ยเขามาเฮ้ยอ๋อ เริ่มแล้วโอ้
ออกัสไม่ออกมาสักที
ขูดไม่ได้อ่ะเออ ขูดอยู่ไม่เห็นเลย
โอ้
ไม่ต้องขุด
กินได้ โอ้
ไป
นี่แน่นี่แน่ เอ้ยอีกตัวหนึ่ง เนี่ย
โอเค
เป็นไงรับเดียวจอด เอ้ยไอ้ spider เข้ามาได้ไง
เอ้ย spider เข้ามา
เอ้ยเข้ามาเข้ามาเย่ได้ใหญ่แมงมุมเย่เอาไป craft ดีกว่า
เอ้ยอย่าเข้าไปเข้าไปได้แล้วเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ขอบคุณ
เข้าไปแล้วเอาดินปิดด้วย
ตึ๊บเตอ
แค่สองอันได้ไหมปิดแค่สองอันได้ไหมเฮเติ้ล
ไม่ได้
เฮ้ยเราขอกินเนื้อก่อนงำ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 
กินมันตัดก่อน
ปิดก่อนนะ
โอเคเราจะดูของเนวตันกี่ตัวเนี่ย
เออประมาณเจ็ดตัว
โอ้เออ ที่ที่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ที่ไอทีวีก็ตายตรงนี้
โอ้ยบังทำไมอ่ะ
ใคร
โอ้ย
เราดู skeleton กันเนี่ย
ออกยัง
เฮ้ย skeleton
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งโอ้ยกระตุก
วันนี้ skeleton โอ้ยเราหลบก่อน
สี่ สี่ห้า หกอ่ะ
เอายัง
อย่าเพิ่งห้าแล้ว
หก เจ็ดพร้อมนะ
อ่ะไปเลย
ไปเลยเหรอ
เออดี
ออกมาเลยที่เอ้ยออกมาเลย ไปโอ้ ได้ก็ได้
ขุดก่อน คือออกมาแล้วเยี่ยม
ไม่เอาตัวมันจะมันก็หมุน
โอ้ เอ้ยอย่าใคร
ยิงอะไรยิงอะไรโอ้
ไปดีห้องแล้วสิ
นี่นัดเดียวจอดเอ้ย skeleton
ทิ้งธนูไว้ทำไม
นี่แน่นัดเดียวจอด
ครั้งต่อครั้งสุดท้ายถอดชุดเกราะ
เหรอ
เออ ถอดชุดเกราะ
ครั้งสุดท้ายขอกินเนื้อก่อน
ครั้งสุดท้ายถอดชุดเกราะยังถอดแล้วถอดแล้ว
พอแล้ว
ไม่ต้องเก็บเก็บ
อะไรไม่ได้เก็บ
เอ้า
จะเก็บ
ดินหนึ่งค่ะเราเราทิ้งไว้ตรงไหนอะ
กินเนื้อก่อนนะ
ไม่มีดินอะเอา เอ้ยที่ด้วยโอเค ที่ด้วยโดนขัง
ไม่ดินอันเดียวอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย ใครขุดตรงเนี้ยเนี่ย
ไม่รู้
โอเค
มัน
โอ้ยอาจารย์แล้วหนูก็ต้องมาเสียเวลาขุดอ่ะต้องสี่บล็อกไปสองบล็อกไม่ได้ใช่ไหม
สองบล็อกคูณสองบล็อกบอ skeleton ซอมอ้าวซอมบี้ ซอมบี้ pig อ่ะ
ซอมบี้ pig จะตีแรงไม่หน่อยไหมเนี่ย
สองสามสี่ห้า หนึ่งสอง สาม
ดูดิมาดูมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้
โอ๊ย
โอ้
หนึ่ง สอง สองสามสี่
ตัว
skeleton มองมาที่หนูอ่ะ
ใครขุดอ่ะ เจาะเอา นับเลยสามอ้าวเฮ้ย ออกมาได้ไง
โอ๊ย
เอามา
ใครฆ่าซอมบี้อ่ะหนูกำลังคุย
อ๋อมันเกิดเองมั้ง
สามสองหนึ่งไป
ไป
เฮ้ย ซอมบี้พลิกปีนได้ด้วย
ซอมบี้ pig ไอ้ซอมบี้ pig ซอมบี้ pig อ้าว
โอ้ ยโห
dead เลย
ดี
เอาที่ด้วยเอา
เออเออจะตายแล้วตายแล้ว
you dead you dead you dead you dead
บ้างหยุ ด
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เลยเข้ามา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 เลยอุ้ย
ไม่ไม่กินอะไรก่อนเหรอ
เราไม่มีเนื้อเนื้อแล้วอ้าวไม่ได้ไอ้ซอมบี้ pig ออกไปไอ้ซอมบี้ pig
ตาย เข้ามาเลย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 โอ้ตาย
ไอ้ซอมไอ้ซอมบี้มันเข้ามาเออซอมบี้
เข้ามาเลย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 
ช่วยด้วย
รอบ
เข้ามาเลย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 
รอบนี้แพ้
เมื่อวานจะกลับ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้ยตายแล้ว
แพ้มา
ทำดู
แพ้มาสัก
เข้ามาเลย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 โอ้ยเหยียด
ทำไมนก ทำดู เราไม่แพ้เราไม่แพ้เราไม่แพ้
เหยียดเหยียดเหยียดโอ้เหยียดเลยโอ้
เอ อ
my god เอ้ยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้า
เฮ้ย โอ๊ย
รอบนี้แพ้
มาเลยเข้ามาเลย
เรายังไม่เราเ
โอ้ตาย
เรายังไม่ยอม
ไม่ได้ถือว่าครั้งแรกตายก็ตายเลย
เร็วหยุด อะไรอยู่สู้บ้าอะไรแก
เอ้ย
เตอร์
คอย
เฮ้ย
เอ้ย เนื้อตอนจบเนื้อเราไม่มีอดเจอแหละเนื้อ
โอ้ย
โอเค
โอ้ยหนูมีของเยอะกว่าเพื่อนเลยเนี่ย
เกม
โอ้ยอะไรไม่รู้มาอยู่ที่หนู
เอารอบรอบรอบนี้ใหม่เข้าไปเข้าไป เฮ้ย เอากัดเข้าไปในห้องวิเติ้ลไหมอะ
อ้าวอ้าวนึกว่าห้องหนู
เอาเอ้ยดาบไม่มี
ไม่ทันเห็น
ดาบไม่มีดาบเราไม่มี ช่วยด้วยดาบ
เรามีดาบเดี๋ยวเราขอดูก่อนนะว่าเรามีดาบหรือเปล่า
แป๊บขอ เดี๋ยวให้
เฮ้ยเรา เราอยากได้สติ๊กมาก
ไป
เอาธนู
กลายเป็นดีเนาะ
ตักเลย
โอ้ย
อะไรของเฮเติ้ลเนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหนอ๋อ
ตีบ
เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไป
รอด รอด
เข้าไป
ผมรอดแล้ว
เฮียต้นถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายอยู่
งั้นเราแอบตรงนี้นะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปไป
แล้วขอไปปิดประตูเถอะจะได้เดินออกไปอย่างเซิร์สันติ
นี่อยู่เราอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันโจมตี
โอ้
แล้วหนูจะขุดยังไงเฮียเต้ยขุดให้หนูแล้วกันนะ
พูดเองดิ
ขุด ขุดแค่สองบล็อก
ขุดสองบล็อกเหรอแล้วมันจะไปยังไงอะ
เอาก็ออกช่องหนึ่งดิ
อ๋อ
เนอะ เฮ้ยอย่าบอกว่ามี creeper ด้วยอะ
หนูได้สุดอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยแทนที่จะมีหน้าต่าง
โอ้ยโอ้ย skeleton มาบัง
สตีฟเป็นไงบ้างสตีฟ
เอ้าไม่ ยิงไม่โดนหรอกแหละ เบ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 หวัดดี
เอา
เอ้า
สามสองหนึ่งเริ่ม
ก็ว่า
คราวนี้ใส่ชุดเกราะได้เลย
อ้าวไม่บอก
รอแก้ตัวใส่ชุดเกราะได้เลย
เฮียเติ้ล
เอาเราเราไม่มีชุด
เออช่างมันสู้มันก่อนนะ
เอาเฮ้ย
ตายก็ตายไปอะโอ้โห
เฮ้ยตีไม่ได้ละ
ตายให้สันติด้วย
เฮ้ย
ไม่มีของเลย
ซอมบี้
เฮียเติ้ลหนูไม่มีของ
เออเราจะตายแล้วโอ้กินเนื้อก่อนกินเนื้อเนื้อตายเลย เออ
รอบสองไม่ รอบนี้ก็ยังไม่ผ่านอีก
เย่เราฟันกันมาแล้วนะ เข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาสิ
อ๋อ สเกลิ
ใครมาฆ่าที่ห้องนี้
skeleton ได้ไปหนึ่งคะแนนทีมทีมออกัสได้ไปหนึ่งสองคะแนนถือว่าออกัสชนะทีมทีมน้องกันชนะ
เฮ้ยเข้ามาสิ
โอ้
ยังไงอะพี่ต้น
หนูตาย
พอแล้ว
เอ้า
ยังไงน้อง
ของ
ทีมออกัสชนะ
เอ้ยไอ้บ้า เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้พิก
พอแล้ว
เข้าดีกว่าอะไร
เอ้ย
จบแล้ว
เข้ามาเข้าไปดี
เข้ามาห้องหนูทำไมเข้ามาห้องเราทำไมน้องกันโอ๊ย
จบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย